มาแล้วครับ QSY นะครับ วันนี้ทำขบวน ด่วนที่ 84 นะครับ ขบวนนี้ออกจากสถานีต้นทางตรังนะครับ ในเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 15 ธันวาคม 2565 นะครับ เสียเวลาระหว่างทางนะครับ เมื่อมาถึงสถานีบ้านโป่งนะครับ เสียเวลา 54 นาทีนะครับ มาถึงบ้านโป่ง เช้าวันที่ 16 ธันวาคม 2565 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เจ้า QSY number อะไรนะครับทำขบวนด่วนที่ 84 นะครับ มาแล้วครับขบวน ด่วนที่ 84 นะครับ QSY 5220 นะครับ วงปรับอากาศชั้น 1 มา 1 คันนะครับ ปรับอากาศชั้น 2 มา 4 คันเลยนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ 84 นะครับ อย่างที่แอดบอกนะครับ ขบวนนี้ออกจากสถานีต้นทางนะครับตรังนะครับ ในเวลา 17.00 น.ของเย็นวันที่ 15 ธันวาคม 2565 มาถึงบ้านโป่งนะครับ เช้าวันที่ 16 นะครับ ในเวลา 8 นาฬิกา 30 กว่านาทีนะครับ ล่าช้า 54 นาทีนะครับ ตอนนี้กำลังจะผ่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ขบวนนี้ไม่จอดนะครับ ไม่จอดชุมทางหนองปลาดุก นะครับ QSY 5220 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ